สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้ไก่พามาแซ่บหยังมาตีไก่พามาอ่า กินเมี่ยงปลาจ้ะทุกคน กินเมี่ยงปลา เมี่ยงปลานิลผัก เมี่ยงปลานิลห่อผักโอ๊ยเอาผักไว้ผิดทางให้ได้บุมาจ้ามาแซ่บๆนำกันแค่ผักไอ้เป็นถาดๆอยู่แค่ฮ้อน <laughs> ตอนแรกหนาวเด้อพี่น้องบัดนี้ก่อไฟ ก่อไฟอั่น <laughs> วันนี้จะว่าหน้าแดง อ่าปลานิลไก่นึ่งจ้ะทุกคนปลานิลนึ่งเอาเอาหนังออกก่อนนึ่งเอาไก่ไก่มักนึ่งเนาะเนื้อเนื้อเขาจะฉ่ำอั่นเพราะว่าอยู่นี่มันเป็นเป็นเป็นปลานิลแช่แข็งเนาะจ้ะแบบเขาเขาเขาถอดเกล็ดมาแล้วน่ะไว้นี่ก่อนเขาถอดเกล็ดมาแล้วก็เลยแบบว่าเผาบ่ได้เนาะเผาแบบปลานิลเผาคือบ้านเราบ่ได้บ้านเราถ้าก็เผาทั้งหนังเนาะโอบเกลือแล้วก็เผาอันนี้ก็ต้องนึ่งเอาถ้าย่างมันก็จะแห้งโพดเนื้อก็จะแห้งอืมป๊าดปลานิลไก่หมักไว้พี่น้องร้อนๆเลยเดะนี่จ้ะพู้นน่ะเป่าก่อนเดี๋ยวลวกปากขนมเส้นอันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นอันน้อยๆเด้อจ้ะแต่ว่าอั่นไอ้มันบ่ทันได้แห้งเนาะมันก็เลยเป็นจั่งซี้อะยะ <laughs> กับน้ำจิ้มถั่วเข้มข้นแซ่บๆพี่น้องน้ำจิ้มถั่วแซ่บๆโอ้มามาจ้ะพี่น้องเอ้ยเรื่องอ้าปากกว้างๆ <laughs> ไก่ถนัด <laughs> เปิดไหมบ่บุล่ะ <laughs> ถ้าลืมเปิดไมค์นี่ได้พากย์เสียงเอาเนาะ <laughs> อืมอันนี้จะเป็นมะกอกดองพี่น้อง ไก่เทน้ำออก แซ่บๆกินกับเมี่ยงลองเบิ่งเด้อพี่น้อง มะกอกดอง อืม แซ่บ โอ้น้ำจิ้มคักขนาด น้ำจิ้มถั่วลิสง หอมๆ ถ้าจับเป็นหัวเราต้องต้องปล่อยให้ให้ไอ้แห้งจักหน่อยจั่งสิเป็นหัวพี่น้อง นี่ไก่ฟ้าว <laughs> อืม ต้นหอม <laughs> อืม ครับ อยากกินตั้งหลายมื้อแล้วเดะเนี่ยจ้ะเมี่ยงเนี่ย มื้อนี้เลยจัดเลย คักขนาด น้ำจิ้มแซ่บคักพี่น้อง หนึ่งสองสาม <laughs> อืม มักคักปลานี่ไก่เนี่ย กินหยังก็บ่พ้นปลา <laughs> อืม แซ่บๆ เขาจะออกเปรี้ยวๆนิดๆมะกอกดอง หาผักอ่อนๆมาห่อ <laughs> เอามาใส่นี่หมดบ่ได้จ้ะเพราะว่าล้นจาน ไปเมืองไทยสิไปซื้อถาดมาอยู่ ถาดบ้านเราน่ะ แบกขึ้นเคียงมา <laughs> ถาดใหญ่ๆ อยู่นี่บ้านเมืองฝรั่งบ่มีถาด <laughs> อืมอืมแซ่บผักอันนี้แซ่บๆพี่น้องสลัดอันนี้อยู่นี่ก็เอิ้นยักษ์ตาสลัด ไก่ปลูกน่ะงามๆเดะพู้นเดะ <laughs> เดี๋ยวหมดหิมะก่อนพี่น้องมื้อนี้อากาศ เย็นเย็น หิมะบ่ตกดอกแต่ว่า อากาศเย็นไหม หนาว ลม หนาวลม สามองศาแต่ว่าแห่งหนาว หนาวลม หนึ่งสองสาม <laughs> กินเมี่ยง กินเมี่ยงต้องผักหลายๆทั้งๆเขาบ่เอิ้นว่าเมี่ยง <laughs> แม่นบ่พี่น้อง อืม วันนี้ก็สิรื้อปลาด้วยบัดนี้ ลุยแล้วบัดนี้มือลุยเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย กินช้อนบ่คัก เพราะว่ามันต้องได้เก็บเอาก้างออกปลามันดีดีพี่น้องมันท้องมันมันดีดี ตัวใหญ่ส่ำพอกิน บ่ตัวนี้บ่แม่นเจ็ดขีดพู้นติไซส์ เอ่อไซส์นี่ใหญ่อยู่พี่น้องปลาล็อตเนี่ย ห่าลางเที่ยบางล็อตมาก็ อ่า ห้าขีดหกขีดจั่งซี้ ล็อตนี้รู้สึกว่าสิเจ็ดแปดขีดอยู่ไอ้งวดก่อนนี่คือกัน จักมันหยังอุญูอาญาบัด <laughs> เอา เอา ไก่จะเอาก้างออก น่า ติดมือ สิล่ะกินปลา ต้องได้เอาก้างออก ลูกชายไก่มักมักเดะเนี่ย แต่ว่าแปลกลูกสาวไก่บ่มักกินปลา ทอดก็บ่มักเดะ <laughs> แปลก คำใหญ่ๆ เป็นอุญูอาญะจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไก่เป็นคนบ่ค่อยเรียบร้อยจ้ะ ตั้งแต่กี้ก็เรียบร้อยอยู่เดะ แต่ว่า อั่น ตั้ง เอ่อ ก็เป็นระเบียบดีอยู่ แต่แต่ผลัดมีลูกนี่ <laughs> รู้สึกว่า คือจั่งเก็บบ้านคือกัน เก็บแล้วก็ โอ๊ย บ่พอห้านาทีรกอีกแล้วจั่งซี้น่ะ ก็บาง ตอนนี้ก็เลยเป็นทำใจ <laughs> มาจ้ะพี่น้อง กินคำใหญ่ใหญ่จั่งซี้จั่งอิ่มไว ค่ำมาแลงมาก็มาลุกคลุกขึ้น บัดนี้บ้านอันนี้แฮ่งกินบ่คือกัน ห่าลางเที่ยเฮ็ดแล้วก็ลืมหน้าลืมหลัง <laughs> ก็เลยบ่ค่อย อั่น ถ่ายคลิปเฮ็ดกับข้าวจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าบางเที่ยน่ะ ไก่เฮ็ดกับข้าวเทิงของไก่เทิงของของลูกของแฟน มันเป็นแบบวุ่นวาย มันเป็นแบบบ่มีเวลาสิมานั่งอธิบาย <laughs> คือแบบว่าเฮ็ดให้เขาแล้วก็เฮ็ดของเจ้าของไปนำจั่งซี้ เฮ็ดให้เขาแล้วเขาก็เอาไปกิน เบิ่ง ที วี อยู่ในห้องรับแขก แล้วก็ไก่ก็สิปิดประตูห้องรับแขก แล้วก็เจ้าของมากินอยู่นี่ถ้าสิถ่ายคลิปหั้นนะ ถ้ามื้อใดสิบ่ถ่ายคลิปนี่ก็ คือก็มานั่งกินนำกัน ถ้าสิถ่ายคลิปนี่ต้องปิดประตูจ้ะ เพราะว่าหยัง เทิงเสียง iPad ลูก เทิงเสียง ที วี ตาอ๊อด เสียง ที วี แฟน เลาเปิด ที วี เสียงดังเสียงดังเนี่ย อืม แซ่บ กับกระเทียมโทนดองเด้อพี่น้องกินกับเมี่ยงแซ่บแซ่บ หายากอยู่พู้นบัดนี้ใกล้ก็สิพอ อันบ่แม่นพอนี่บ่แม่นอิ่มเด้อจ้ะ พอนี่ <laughs> หมายถึงว่าสิกินต่อเพราะว่าคลิปยาวแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าต้องได้แทะเอาเนื้อปลาออกก็สิเสียเวลา อ่า ไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ในเด้อจ้ะช่องน้อยๆของช่องแม่ไก่พาแซ่บจ้ะบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ